สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมมาส่งพระนะครับวันนี้มีส่งรายการเดียวส่งไปกรุงเทพมหานครนะครับส่งไปกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อกี้ผมทำคลิปแบ่งปันความรู้นะครับของการดูเหรียญ25พุทธศตวรรษให้นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าก็ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเอาว่าผมมีเวลาได้พระมาเยอะๆผมจะมาทำให้ดูนะครับ หลักๆคือรุ่นนี้เราต้องดูธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมดูธรรมชาติของรุ่นนี้เลยนะครับเพราะว่าพระมีหลายบล็อกนะครับเราจะจำตำหนิไม่ได้นะครับแบบนี้ให้ดูธรรมชาตินะ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ25พุทธศตวรรษเนื้ออัปปาก้าปีพ.ศ. 2500นะครับ อันนี้ลูกค้าได้ปิดไปแล้วแบบนี้ ผมให้ดูวิธีการแยกบล็อกคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้เขาเรียกว่าพิมพ์แขนเล็กเนี่ยแขนจะเล็กเรียวนะครับพลิกดูด้านหลังครับ อันนี้จะเป็นยัน หลังยันปกตินะท่านผู้ชมนี่ ตัวอุณาโลมจะไม่ชิดขอบด้านบนตัวหนังสือจะเรียวๆนะครับมาดูครับนี่แบบนี้ก็จะเป็นพิมพ์แขนเล็กเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับแขนเล็กๆเรียวๆนะครับ แต่ว่าด้านหลังนี่จะเป็นบล็อกที่หายากครับเขาเรียกว่า หลังยันชิดนะครับอุณาโลมที่ชี้ด้านบนเนี่ยนะครับ ก็นะครับตัวหนังสือก็ใหญ่นะครับเขาเรียกว่ายันชิดนะครับตัวหนังสือนี่อวบอวบมากเลยท่านผู้ชมดูครับ อวบใหญ่นะครับแบบนี้ก็แท้เหมือนกันแต่เป็นบล็อกที่หายากนะครับหลังแบบนี้หายากนะครับไม่มีราคากลางนะครับท่านผู้ชมนะผมเพิ่งได้เหรียญแรกนะครับ อันนี้ยังไม่มีใครปิดหรอกตอนที่ผมอัดอยู่นะผมเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนรายการนี้ไปอยู่กรุงเทพมหานครนะครับแบบนี้เป็นเหรียญแท้ดูง่ายนะครับ นี่ครับอันนี้ผมดูแท้เลยนะครับดูง่ายๆนะท่านผู้ชมนะพลิกดูด้านบนนะครับรุ่นนี้นี่ห่วงจะเป็นลักษณะนี้นะครับห่วงจะเป็นลักษณะนี้นะครับลีลีเหมือนไข่ไก่นะครับนี่เอาไข่ไก่นะท่านผู้ชมขออภัยขอบตัดเนื้ออัปปาก้าจะเป็นลักษณะฉีกๆแบบนี้นะครับนี่ นะครับโอ้ลูกสาวโทรมาอีกแล้วนะครับผมกำลังอัดคลิปนะครับ